ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งที่ประกอบกันเป็นตัวฉัน ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด พลังจักรวาลทั้งปวง ขอบคุณอากาศ ที่ทำให้ฉันได้หายใจอยู่ทุกวินาที ขอบคุณทุกสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเพื่อการดำรงอยู่ของฉัน ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันเป็นมิตรกับเงิน เงินรักฉัน และฉันรักเงิน ฉันมีชีวิตปัจจุบันขณะที่มั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือ มีอีกเยอะ ได้อีกเยอะ ฉันมีชีวิตณปัจจุบันขณะ เป็นแบบที่ฉันเลือกแล้ว ชีวิตในอดีต ชีวิตในอนาคต ไม่มีผลอะไรกับฉันอีกต่อไป เพราะปัจจุบัน ฉันเลือกแล้วที่จะเป็นคนร่ำรวย เงินทองอยู่ตรงหน้าฉัน ปรากฏอยู่ตรงหน้าฉัน เงินทองปรากฏอยู่ตรงหน้าฉัน ขอบคุณเงินในบัญชีธนาคารของฉัน ที่มารวมตัวกันในขณะนี้ สิบล้านบาท ขอบคุณเงินสิบล้านบาทที่มารวมตัวกันในบัญชีธนาคารของฉัน ขอบคุณเงินสิบล้านบาท ที่มารวมตัวกันในขณะเดียวกันณปัจจุบันนี้ ในบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของฉัน เงินเหล่านี้คู่ควรกับฉัน คู่ควรกับคุณค่าในตัวฉัน คู่ควรกับงานที่ฉันได้ทำให้กับจักรวาล คู่ควรกับความมีประโยชน์ในการกระทำของฉัน คู่ควรที่สุดแล้ว ไม่มีใครคัดค้านได้จริงๆ เป็นเงินที่มาอย่างถูกต้อง สุจริต และคู่ควร เป็นเงินที่ไม่มีมลทิน เพราะสำหรับฉัน เงินไม่เคยเป็นปัญหา เงินไม่เคยทำให้ฉันมีความทุกข์ เงินเป็นความสุข เงินเป็นอิสรภาพ เงินเป็นเครื่องมือของฉัน ฉันมีความสุขที่ฉันได้อยู่กับเงิน และได้สัมผัส ได้ครอบครอง ได้ใช้เพื่อเป็นประโยชน์ ฉันมีความสุข ฉันไม่เคยกังวลเรื่องเงินเลย ฉันไม่เคยต้องกังวลกับเรื่องนี้ ทั้งปัจจุบันนี้ และปัจจุบันต่อไปของฉัน ฉันไว้วางใจได้ทุกสิ่ง ฉันเป็นอิสรภาพจากเงิน เงินมีความดีคู่ควรกับฉัน เงินมีความดีคู่ควรกับความดีในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณเงินที่มารวมตัวกันในขณะเดียว ในขณะนี้ ปัจจุบันนี้ของฉัน เป็นจำนวนเงินสิบล้านบาท ในบัญชีธนาคารของฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณจักรวาล ฉันรู้ จักรวาลไม่เคยทิ้งฉัน จักรวาลมองเห็นฉันเสมอ จักรวาลมองเห็นคุณค่าในตัวฉัน วันนี้ ขณะนี้ ปัจจุบันนี้ของฉัน มีความคู่ควรอย่างยิ่ง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ทัศนคติ การมองโลก การปฏิบัติตัว การมีความคิดถึงเกี่ยวกับเงินของฉัน คู่ควร เหมาะสม กับจำนวนเงินสิบล้านบาท เป็นตัวเลข หนึ่งศูนย์ คอมมา ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คอมมา ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตัวเลขนี้ชัดเจนเหลือเกิน เพราะฉันถือมันอยู่ตรงหน้า ฉันมองอยู่ตอนเนี้ย เงินอยู่ในบัญชีฉันแล้ว สิบล้านบาท ไม่ใช่เงินที่เคยผ่านมือฉัน เงินที่ผ่านมือฉันไปตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ นับจำนวนไม่ถ้วน มูลค่าในตัวฉันตีเป็นเงินไม่ได้ แต่ณปัจจุบันเงินที่เหมาะสมกับฉันได้มารวมตัวกันในขณะเดียวกัน คือปัจจุบันนี้ในจำนวน สิบล้านบาท ในบัญชีธนาคารของฉัน มาอย่างถูกต้อง มาอย่างขาวสะอาด มาอย่างมีขั้นตอนที่ถูกต้องเป็นระบบ มาอย่างเหมาะสม มาอย่างคู่ควร ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างง่ายดายและรวดเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นง่ายดายและรวดเร็วมาก ง่ายสบาย ลื่นปรื๊ด ง่ายสบาย ลื่นปรื๊ด ฉันได้รับสิทธิ์เต็มที่ และใช้เงินจำนวนนี้อย่างไม่มีใครคัดค้านได้ และตัวฉันก็มีความสุขมากๆ ฉันมีความสุขกับเงิน ฉันไม่อคติกับคนรวย เพราะฉันเป็นคนรวย ฉันจะอคติกับตัวเองได้ยังไงเล่า ฉันรวย ฉันมีความสุข ฉันเป็นอิสระ ฉันไม่ได้มีความทุกข์กับการมีเงินเยอะ ฉันไม่เหนื่อยกับการได้เงินมา เพราะเงินมาหาฉันด้วยความคู่ควร เงินอยู่ตรงหน้าฉันปรากฏต่อหน้าตามสิ่งที่ฉันต้องการ ตามสิ่งที่คู่ควรกับฉันแล้ว ง่าย สบาย ลื่นปรื๊ด มนุษย์มงคลอย่างฉัน อยู่กับสิ่งที่คู่ควรเสมอ วันนี้ฉันเลือกที่จะคู่ควรแล้ว ฉันเลือกอนุญาตให้เงินสิบล้านบาทคู่ควรกับฉัน วันนี้ปัจจุบันนี้ เงินจึงมารวมตัวกันในบัญชีธนาคารของฉันในขณะนี้ขณะเดียวกัน สิบล้านบาทขอบคุณมากๆขอบคุณที่ช่วยยืนยันคุณค่าที่เหมาะสมขอบคุณที่ช่วยยืนยันความรักของจักรวาลขอบคุณที่ช่วยยืนยันในการคิดดีพูดดีทำดีของฉันขอบคุณที่มาเป็นเครื่องยืนยันและเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ฉันได้ใช้เงินสิบล้านนี้ไปกับความสุขความสำเร็จและการพัฒนาต่อไปฉันมีความสุขฉันมีความสุขมากขอบคุณจริงๆขอบคุณที่วันนี้เธอได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันเชื่อมาตลอดแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆขอบคุณมากๆปรากฏตรงหน้าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกส่วนร่วมที่มีส่วนกับเรื่องนี้ขอบคุณผู้ช่วยขอบคุณครูรุขอบคุณองค์ความรู้ขอบคุณความรู้สึกขอบคุณความคิดคำพูดและการกระทำ ที่ดีของฉันและสิ่งเกื้อหนุนทั้งปวงขอบคุณที่มองเห็นคุณค่าในตัวฉันเพราะฉันเห็นคุณค่าในตัวเองเหมาะสมที่สุดขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ได้เห็นตรงหน้าแล้ว เป็นความจริงของฉันแล้ว เป็นความจริงแล้ว เห็นอยู่ตรงหน้านี้แล้ว ฉันมีสิทธิ์ เต็มที่ฉันมีสิทธิ์ในเงินจำนวนนี้เต็มที่ ขาวสะอาดเหลือเกินบริสุทธิ์เหลือเกิน ดีเหลือเกิน คู่ควรเหลือเกิน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ